ปัว เรียบร้อย เรียบร้อย ครับสวัสดีพี่น้องป้องไปไอ้ซ่ายยิ่งนะครับ แล้วก็อาจารย์นกเซียนนกทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้บ่าวนุพามาต่อนกอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้พามาสอนงานลูกค้าอยู่ที่ปทุมธานีนะครับแล้วก็เอานกมาต่อนำนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะครับว่ามื้อนี้บ่าวนุสิหมานบ่นะครับสิเป็นจั่งใดนะครับ พี่เพิ่นบอกว่าแถวนี้บ่มีผู้ใดมาต่อนะครับบ่ลึงบ่เนียนเด้อพี่น้องอาจจะได้ง่ายนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นนำกันครับ สิหมานบ่นะครับ พอบ่ไกลดอกพี่น้องอยู่หอพักเพิ่นนี่ล่ะ นี่นะครับ หม้องจอดรถนี่นะพี่น้อง ใส่แล้วนะครับ นี่ครับอยู่กกแคนะครับ ครับ หม้อง <laughs> มาสอนเพิ่นก็อยู่ห้องแรกนี่นะครับนี่ ห้องแรกนี่ครับ เดี๋ยวเราไปจอบอยู่ข้างบนนี้นะครับ มาลุ้นนำกันนะครับว่ามื้อนี้ บ่าวนุสิหมานบ่นะครับ นี่เรายังมายืนเบิ่งอยู่นี่นะพี่น้อง มาฮอด หม้องห้องกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ใกล้ๆนะครับ บ่าวนุใส่อยู่นี่นะครับ ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับ ติดตามต่อไปครับผม นกป่ามาเด้อพี่น้อง
เต็มเลย มันมาเนาะ
เหี่ยวเขาแล้วครับ
หมูหยอง เต็มเลย หมูหยองเอาไปวางไว้เต็ม
บินเข้าไปกกขามนะครับ บินเข้าไปกกขามข้างหลัง มันจะมาบ่นะครับ มารอลุ้นนำกันครับ
โอ้ยเขาหนึ่งเผือกแล้ว
มาแล้วพี่น้อง นกเขานะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ
เขาก็นึกได้
เอาลูกพ่อ
จะนึ่งเผือกกันที่สุกแล้ว
เอาไหมเอาไหม
เงียบเหงา
เออ
โอ้ของพักก็เป็นยัง
เบิ่งได้พี่น้อง เอาคู่แล้วคู่แล้วนกปลาคู่แล้วครับ ไปโดดโดด โดด ไปโดดโดด ปัว เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ
แต่ว่ามัน เป็นระบบบ่ไปไส แม่นอยู่บ้านอยู่ได้อยู่แบบพอเพียง
ไปพี่น้องไปครับ มานครับมาน โอ้แต่มันบ่ตื่นนะครับนกมันบ่ทันหูพะเนียดนะครับอยู่นี่ครับ นะครับตอนนี้ก็ยังมันบินหนีนะครับ เห็นไหมครับ ไปครับ เดี๋ยวผมเอานกลงมาให้เบิ่งนะพี่น้อง แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวนกลงมาให้เบิ่งครับ นะครับพี่น้อง วันนี้ ได้อยู่ปทุมนะครับ นี่นะครับใส่ต้นน้ำตำต้นนี้นะครับ ครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด มานครับ เดี๋ยวเอานกมาเบิ่งกันครับพี่น้อง เบิ่งหางนะครับ ขา แต่ให้เบิ่งซื่อๆนะครับ ผมก็บอกบ่เป็นดอก <laughs> ว่ามันจั่งใดจั่งใดนะ ให้เบิ่งตามที่เซียนนกเขาเจ้าให้เบิ่งนะครับ ปีกครับ สุดยอดครับ หมานครับ บ่าวนุหมานครับมื้อนี้ ครับ สุดยอดครับ ได้แล้วก็ปล่อยนะครับบัด ตัวที่สามนะครับ ที่เขามา ตัวแรกอยู่นนท์นะครับ ตัวที่สองอยู่นนท์ แต่ตัวที่สองบ่ได้ลงคลิปนะครับ ถ่ายไว้ซื่อนะพี่น้อง อันนี้ตัวที่สามครับ อันนี้ผมมื้อนี้ผมมาปทุมนะ ผมมาสอนลูกค้านะครับ ปล่อยไปก่อนนะพี่น้อง หมานนะครับผม สุดยอดครับ ไปดูว่า ไป กะ เดี๋ยวเอาขึ้นไว้อีกนะครับพี่น้อง ถ้ามันมีอีกนะครับ เดี๋ยวว่านกเอาขึ้นไว้อีกนะครับ นกบ่เคยมีผู้ใดเข้ามาต่อนะครับพี่น้อง อยู่นี่ <laughs> ผมมาสอนลูกค้าผมก็แอบต่อนกมานำ เดี๋ยวนกขึ้นใหม่ครับ แล้วนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิหมานบ่นะครับผม ตัวที่สองก็จะบ่คือแล้วครับพี่น้อง ฝนมานะครับ ฝนตกครับ นกบ้านก็บ่ขันแล้วครับ
16 ชิ้น 17 ชิ้น
จั่งใดคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ
เป๊ะปัง
สวัสดีครับ